การรายงานผลการดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ปีการศึกษา 2567 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้มีนโยบายให้สถานศึกษาในสังกัดทั่วประเทศ สนองพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้รับมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาส่งเสริม ประสานงานกิจการนักเรียนนักศึกษา และกิจการพิเศษ สนับสนุนการส่งเสริมสถานศึกษาต่างๆ และร่วมสนองพระราชดำริ การพัฒนาตนเอง โดยการสมัครสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และเสนอตนขอรับการประเมิน เพื่อรับป้ายสนองพระราชดำริ และเกียรติบัตรตามลำดับ ในการนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ได้เข้าร่วมสนองพระราชดำริ ในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ลำดับสมาชิก 746 110 003 และได้ดำเนินโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ได้ดำเนินการในกิจกรรมที่ 7 กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์ทั้ง 5 องค์ประกอบนั้น ทางโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย จึงมีแนวทางเพื่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามหลักและกระบวนการ สามารถปฏิบัติกิจกรรม โดยบูรณาการแหล่งการเรียนรู้ในการเรียนการสอน เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร เสริมสร้างการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดอบรมปฏิบัติงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ให้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย โดยวิทยากร โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และได้ดำเนินการจัดอบรมใน 4 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การจัดทำป้ายชื่อพันไม้ รู้ชื่อ รู้รัก รู้จัก องค์ประกอบที่ 2 การรวบรวมพันธุ์ไม้เข้าปลูกในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 3 การศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ องค์ประกอบที่ 4 การรายงานผลการเรียนรู้ จากที่กล่าวมาข้างต้น วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ได้ดำเนินการจัดการอบรมในปีการศึกษา 2566 และได้ดำเนินการต่อเนื่องในปีการศึกษา 2567 ตามงบประมาณที่ได้จัดสรรในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี